โอ้ รถหล่อรถหล่อเมืองราชบุรี เสี่ยเกลสวัสดีครับเสี่ยเกล ลากอะไรมาครับเนี่ย
เอาหินผุมาครับ
ฮะ
หินผุ
หินคุก
หินผุหินผุ
หินผู้
ครับ มันเป็นหิน เหมือนคล้ายๆลูกรังนะแต่มันจะ แตกง่าย
เอามาจากไหน
เอามาจากปากคอครับ พอดีเอาไปลงพอดี เตมโทรมาเลยต้องรีบเลยมาพลาดพอดีเลยครับ
<laughs> เทตรงนี้
ไม่ใช่ครับนู่น
<laughs> ไม่ใช่
ไปแล้วนู่น
โอ้ อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่
300ครับ
ฮะ
300ครับ
เฮ้ย6 ล้ออะไรเครื่อง300
โอเคครับ
6HK
โอเค300เกียร์ตัน
กี่ตัน
ครับ
ทำไงจะรีวิวได้กี่ตันนี่
ยกหัวได้แต่ยกดำไม่ได้
ให้ยกหัวดูดิ
แอนลองยกให้
ยกหัว หัวเจ้าของรถอ่ะ
จัด
โอ้ เดี๋ยวดูโอ้เป็นพ่วงตัวนี่
พักหน่อยพี่แอน
ครัวนางฟ้า น่าจะมีร้านอาหารเปิดไหมนี่ ร้านอาหารเปิดไหม
เปิดครับเปิดครับ
อ๋อ
อ๋อ
ในราชบุรี
เพราะว่ารถไม่ได้ล้างเลยวิ่งมา
สู้คันนี้ได้ไหมสักคันหนึ่ง
ไปละ
6 ล้อ
เอาไปครับ
แบบแรงๆอ่ะ
โห เราเน้นใช้งานแล้วพี่
อันนี้ได้ใช้งานเหรอ
เน้นใช้งานไม่เน้นสู้ใคร
อ๋อ อันนี้ของใครดิ
อันนี้ของผมเองผมทำกับช่างเองครับ
อ๋อทำเองเหรอ
ทำเองครับ
หม้อลม2 ลูก
เมื่อวานเขาค้างค่ะ
เอาทำไมวางเครื่อง6HK
เครื่องเดิม
ฮะพังเหรอ
ไม่ผ่านครับก็ยังอยู่ชั้นข่าวที่อยู่เลยครับ
อ๋อคนนี้ไม่ได้จัดห้องเครื่องเลยเด็
ยังเลยครับเดี๋ยวจะจัดครับเดี๋ยวรอ
อ๋อ
แล้วหน่อย
โอ้
ก็คงเป็นเขตทั่วไปนะครับ
6HK ทั่วไป300แรงม้า
ครับ
โอ้มันอยู่กับตัวนั้นหรือเปล่า FVM อ่ะ
ใช่ครับ FVM 300ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับตัว10
อ๋อไอหัว10
ล้อเราเดียวครับ
ล้อน่ะ
ใช่ครับ ลองเกียร์ จะของมากเพราะน้ำไม่เยอะ ต้องถ้าเข้าฝั่งโน้นดูใต้ท้องฝั่งโน้นน่าจะเห็น
FVZ หรือ FVM ไหม
FVM ครับ
FVZ หรือเปล่าเอ้ยใช่ไหม FVM ใช่ไหม
FVM ครับ FVZ ก็มีครับ
ใช่ไหม
ทั้งสองตัว
อ๋อตอนนี้ปิดอีกยา
ใช่ครับ
พัดลมใหญ่มากเลย
เกียร์รุ่นต้นใหญ่อะตัว
ไปเทไกลไหมนี่
ประมาณ10 กิโล
เหรอ ไปด้วยได้ไหม
ได้
ได้กลับมานี่คืนไหม
ได้ครับไปได้ไปก็ได้มาตั้งรถเที่ยวด้วย
พาไปเที่ยวหน่อยพาไปดูเสี่ยเกลถอยหน่อย ขอฟังเสียงก่อนไหม เอาวางหัวเลย
เดี๋ยวผมลบเอาหัวลงเองครับ
ครัวนางฟ้า
งอมแงมหน่อยนะไม่ได้ล้างเลยใช้งานเดียว ตรงนี้
เครื่องตัวนี้เท่าไหร่ ราคา
เอ็มใช่เอ็มเอามาให้แสนกว่าบาทครับแสน
แสนกว่า ได้เกียร์ด้วยเหรอ
ใช่ครับแสน เกียร์ต่างหากครับเกียร์ 80,000
เกียร์ต่างหาก เขาเดิมเหรอ เขาท้ายอ่ะ
ตอนท้ายเป็นแป้นน็อต
8 น็อต
แป้นน็อตเกาญี่ปุ่นครับเนี่ยครับ หน้าก็เป็นแป้นน็อต
หน้าก็8เปลี่ยนใหม่เหรอเปลี่ยนดุมใหม่เหรอ
ใช่ครับ เปลี่ยนเสื้อคานเลยครับ
อ๋อเปลี่ยนทั้งคานเลย
ใช่ครับเปลี่ยนคานหน้าหลังเลย
อ๋อ8 น็อตวัยรุ่น8 น็อต
นี่เมื่อวานเขาข้างขาดเพิ่งจะเปลี่ยนเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
เขาข้างขาด
<laughs> ไปวิ่งอะไรมาข้างขาดนะ
ไปนี่ครับไป ขึ้นบ่อสายแล้วผมใส่เกียร์ผิด้
โอ โล
แล้วเปลี่ยนเกียร์จากนั้นครับ
ขอฟังเสียงหน่อย300 แรงม้านะ โอ้ยังไม่ตัดเลย อ๋อนี่ไม่ได้เบิ้ลตัดใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้เอาบนตัดแล้วก็ไม่ผมเน้นตอนนี้เน้นใช้งานก่อนเดี๋ยวให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ได้ทำตัด ไป นั่งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ ครับ มา
โซนราชบุรีจะ
ว่า
มีพ่วงลากลูกเยอะครับ6 ล้อ300 แรงม้า เกียร์อีตัน เดี๋ยวพาไปนั่งรถเที่ยวหน่อย โอ้บังฝุ่นโหดครับ
ทำไมมันเป็นยังไง
ไม่แรง ปกติมันไม่เป็น
แล้วมึงไม่มีเกณฑ์วัดแรงดันเหรอ
เหมือนว่า ยังไงมัน เสียงมันไม่นี่เหรอ ช่างเยี่ยมต้องมาดูครับ มันก็ตัดอยู่ดิ มีควันขาวอยู่นะ นิดหน่อย FVM 300
นี่ไปลงได้เนี่ย
ไม่ไป
จะได้ไปไหมเนี่ยวันนี้
หายช่างเองบอกว่ามัน
แล้วทำไมไม่ได้แรงดันมันน้อยจังวะ
เหลืออะไรน่ะ
เอายกหัวใหม่
สองมา
ไม่ถึงต้องบาดิ แล้วเวลาเบิ้ลก็แรงดันร่วงละ
มีเครื่องเสียงหรือเปล่า ยกหัว 2-3 คน ดีมาจอดหน้าอู่พอดีเลย
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
ไม่เร่งน้ำ
อ๋อ ทำตั้งแต่วันนั้นแหละ
ขุดหมดเลยครับระบบ EGR
อ๋อมันไม่ได้เอาตำแหน่งเก่าด้วยว่ามันเอาเครื่องถอยหลังด้วยว่า
ตัวนี้เป็นโบธรรมดาเหรอ
ไปผ่าน
ไฟพัน
ไม่เหลือ
ไม่ได้ขายโอ้ ไม่มีรอยโซ่ ใช่เหรอรถไม่
300 แรงม้า
ไอ้ที่บอกว่าเป็นของใคร
ก็ไม่รู้ดู ของใครนะ
ก็
ของใครเลยไม่รู้
รถเอาไปมันรถเองแบบ
อู้ดูคอกสูงมากเลยอะ
แรงดันมันน้อยไปมันต้องสร้างบ่า มันต้องสร้างบ่าตรงนี้
ช่างเอ็มว่าแรงดันมันน้อยไป
เอานี่สร้างบ่าเลย เอาเนี้ย
ไปเบอร์ที่สาม
อยู่ข้างถนนแต่มันได้กู้แล้วมึงจอดอยู่กู้อย่างไรเจ้าบ้าน
แล้ว ไป
ไปลงกันแบบ เออ
ด้านหัวไปด้านหัว
ร้อนด้วย
ดูโผล่มาเยอะเลยครับ
แล้วต้องมีลูกเด็กมาด้วย
น้องทำไมอ่ะไม่อ่านนั่งด้วย
เอาลูกเด็กมาแบบคือเป็นไงกันมาก
นี่
กลัวเมียจับได้
คน
<laughs>
นี่คนทอดตัวลูก
อ๋อ
แล้วมันโอ้นี่แต่งตัวงี้ขับรถทอดตัวลูกไม่ได้
คนถอดลูก
ได้
อืม
แล้วมันต้องแต่งตัวดีขนาดนี้
นี่เสื้อผ้าขับรถ
นี่สภาพขับรถเหรอ
เออ
โอ้ต้องเสื้อแชปเก่งแชป อะไรจะขนาดนั้น
ทำไม
นี่ก็ติดตัวเมียได้ป่ะเนี่ย ไปโชว์ให้เขาดู 3-4
ไป
ไปวุฒไป
เกียร์เนี่ย ไปน้อง
ไป
มึงต้องเป็นร้อยเกียร์แล้วโยกกูเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งรถพ่วงเล่นกันหน่อย อึ๊บ อู้มาดูสเต็ปการใส่เกียร์อีตั้นหน่อยครับ
เลยวะ
อุ้ย
เลยวะเจ้า ไม่ว่าวนะว่าวได้ไงล่ะ
เกียร์เท่าไหร่
อะไรนะครับ
เกียร์เท่าไหร่
ราคาหรือว่าอะไร
ฮะ อู้ โอ้ อืม เกียร์ใต้เหมือนมันใส่มันแข็งเนาะ
มันถ้ามันได้รอบมันจะนิ่มเลยครับมันไม่ต้องเหยียบสายก็ใส่ได้ครับ
อู้ อู้ลูกดันครับ
ใช่ครับลูกดัน ถ้าได้อย่างเงี้ยพอรอบมันได้
อ๋อไม่ต้องใส่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องทำอะไรเลย ข้อดีของมัน ร้อนเลย
ข้างนอกอย่างร้อนอ่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นมาข้างในสบายเลยครับ นี่ไปลากมาจากไหนนี่
ลากมาจากปากท่อจากนี้ไปประมาณ
ไกลไหม
50-60 โลได้ครับ
อู้ อู้50-60 โลเลยเหรอ
ใช่ครับ โอ้ไกล้
โอ
แล้วตอนขับไปผมเอาทรายไปครับ
พอที่ อ๋อ เอาทรายไปลงนู่น
เอาทรายไปลงแถวๆนู้นแล้วผมก็
เอาหินกลับมา
เอาหินกลับมา หนักไปหนักกลับ
อ๋อ อันนี้ค่าเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเที่ยว มัน ยังไงอะมันวิ่งเป็นตันอะ
วิ่งเป็นตัน
วิ่งก็โอเคพอดีมัน งานพวกกันด้วยครับพวกกัน
อ๋อ
ของบ้านพวกนะบ้านใครคัน หัวการ์ตูนร้อยหัวการ์ตูนสีขาวครับ
อ๋อไอ อยู่ในอูนะ
ที่ว่า ใช่หน้าเครื่องผมเครื่องเก่าผม
อ๋อ โอ้ดีวางเครื่อง300แรงม้าเลย
แต่ไปมันก็ได้กำลังดิ ตัวเก่ามันได้เร็ว แต่มันไม่มีแรง
โอ้เสียงโบวีดเลยเนาะ
ใช่ครับถ้า ทางดีๆเรียบไปมันครับแต่ทางนี้ไม่เอา ตรงนี้ทำถนนเลยไม่ค่อยดีทาง ที่บ้าน เจ้าของสบู่
ฮะ
ที่พี่วุฒิไปนั่งเขา
อ๋อนี่นะคันนี้นะตรงนี้นะ
ไอ้คันวิกเตอร์สีม่วงครับบ้านเขา
อ๋อที่บ้านทำสบู่อะ
ใช่ครับใช่ครับตรงนั้น
เสียอะไรนะเสียที่เหรอ
เศรษฐีเยี่ยวหลาน
ฮะ
เศรษฐีเยี่ยวหลาน
<laughs> ฉายาเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้ไม่เห็นเลย
วันนี้น่าจะเขาน่าจะไป ลงไอ้โกดังแล้วครับ
อืม ขับพ่วงนี่ลูกมันชอบแบบดันเนาะ
ใช่ครับมัน หนีไม่พ้นเลย
อืม
ต่อให้ทำลูกแน่นขนาดไหนก็ ไม่อยู่เหมือนกัน แล้วนี่ถือว่าดันเบาแล้วพี่บางคันโอ้โหกระทุ้งหน้าของล้นเลย
ขับไม่สบายหรอกเนาะ
รถพ่วงไม่มีคำว่าสบายหรอก
แต่ว่ามันได้เงินดีกว่า
มันคุ้มว่ามันไปไกลๆมันคุ้มมันขับ
เออ แต่ว่าขับนี่ โอ้
ความนุ่มนวลหาไม่ได้เลยรถพ่วง
เออ ความนุ่มนวลไม่มีเลย มันกระแทกอย่างเดียวเลย
มันกระแทก ใช่ครับ ตัวแม่มันนิ่มแต่ตัวลูกมันกระทุ้ง
อืม
ยิ่งถ้าไปเจอทางไม่ดีว่า
นี่
ถนนเส้นนี้มันแย่ครับ
นี่ถอยไปถอยง่ายไหม
วนเลยครับวนได้เลย
ฮะ วนเทได้เลย
ใช่ครับ รถพ่วงไม่ต้องไปหาความสบายนะครับ
มีงานทุกวันไหม
ครับ ไม่ทุกวันครับ
วิ่งทุกวันเลย โอ้วันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยวอ่ะ
3-4 พ่วงครับแล้ว
โอ
แต่ค้วามขยัน
แล้วแต่ขยัน
ครับ นี่เพิ่งจะพ่วงสองเอง
อ๋อ ดีเลย
ตัวเดียวมันเหลือน้อยนะ
อืม
มันบางทีมันว่าบวกลบคูณหารแล้วค่าใช้จ่ายค่าอะไรแล้ว มันแล้วจะไม่ค่อยเหลือ แล้วพอเรามาเล่นรถเล็กลากพ่วงเนี้ยเนื้อของมันเบียดกับพอๆรถใหญ่ได้อะ
น้ำหนักเท่าไหร่
เนื้อของเดียว27ครับ
อืมอันนี้เกินไหม
ไม่เกินครับตามน้ำหนักเลยครับ
ไม่เกินเลย ตามน้ำหนักเลย
เนื้อของเดียว27 ตัน แล้วแต่บางทีก็ใส่ไม่ถึง ต้องดูเรื่องอ่ะเนื้อของ พอรถใหญ่มันก็อยู่ประมาณ28 29 30
อืม
ถ้าสเปคเบาๆหน่อยก็30บวกประมาณ31 32เต็มที่ก็31 32
นี่เบาะโหลดเหรอเนี่ย
ใช่ครับโหลดเองด้วย <laughs> ทำเอง อันนี้พี่วุฒิมาจาก ที่ไหนมาจาก
มาจากเล็กบางแพ
อ๋อมาจากเลยครับ
ไปดูไอ้อะไรการกล้วยนะ
อ๋อกันด้วย ว่าพี่จ๊อบเพิ่งจะกลับไปเมื่อวันก่อนนะ
อืม
นั่งนั่งกินเบียร์กับสองอ่ะที่ ลน ไผ่ไอ้ อะไรนะสวนพึ่งครับไปที่สวนพึ่งมาครับไปสวนพึ่งกันมา
สวนพึ่ง
พี่ท็อปไป
ใครไปมั่ง
มีพี่ท็อป แฟนพี่ท็อปนี่มีผมแล้วก็ชัดเต็มแล้วก็เจบาส
อ๋อ
5 คน
เมานี่ไม่เห็นเจบาสเลย
เจบาสอยู่ไหมครับไม่น่าจะไปธุระครับ
เออถ้าทางเรียบๆอย่างนี้มันไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับทางถ้าทางไม่ดีแย่ครับ
อืม
โอ้เดี๋ยวเจอทางเส้นนู้นที่ว่าแบบรถมันวิ่งกันจนถนนพังอ่ะ ลูกรถที่เวี่ยงซ้ายเวี่ยงขวาเลย
เอาทรายที่นี่เหรอ
เอาสายที่บ่อหนองโพ
ใช่บ่อข้างคลองไหม
บ่อ ใช่ครับใช่ครับบ่อใหญ่ๆอะนะครับ พี่วุฒิอย่างพี่วุฒิเคยไปไหมบ่อทรายแถวนี้
ไปเมื่อเช้า
บ่อใหญ่ไหมที่พี่วุฒิไป
ไม่ได้เข้าไปดูผ่านไปเฉยๆ
อ๋อ
ไอ้ข้างคลองอ่ะ
อ๋อนั่นยังต้องเข้าไป โอ้ข้างในยังเยอะอะพี่
เหรอ อืม
เดี๋ยว
อันนี้ได้ไปเอาอีกไหม
แป๊บเดียวน่าจะไปครับไปไหมพี่ไปไหมเดี๋ยวผมพาไป
นะ
แล้วพี่จะร้องว่า โหนี่โคตรบ่อทราย
เออ
200ไว้ข้างล่างอะ ไร่อะ
เหรอ
200 ไร่ไว้ข้างล่างเลย
โอ้
ยังลึกเลยครับ
ลึก
ลึกครับ แล้วกว้างแบบมองไปที่สุดลูกหูลูกตาเลย200นี่ไม่ยากอยู่ผมว่าต้องมีหลักพันอยู่
ใช่
บ่อนั้นอะ
<clears throat> เนี่ย บอกไปทางเนี้ย
อันนี้ออกไปอันนี้ไปอุ่นช่างเล็กก็อันนี้ไปอุ่นช่างเล็กได้
เฮ้ย
ใช่ปะ
ใช่ไหม
แยกนู้นเปล่าที่พี่มา
อีกแยกหนึ่งหรือเปล่า
ใช่อีกแยกหนึ่งครับ
อันนี้จะถึงยัง
ยังครับยังครับ
อืม เห็นรถวิ่งดินอยู่นะ
แต่แถวนี้รถวิ่งดินเยอะครับ
โอ้มะพร้าวเต็มเลย
แถวนี้ดงมะพร้าว
น้ำหอมอ่ะ
ใช่ครับมะพร้าวน้ำหอม ส่งออกนอก ทำส่งออกนอกครับ
ไปกลับน้ำมันหมดเท่าไหร่เนี่ย
ไปที่ว่าไปเอาหินอะไรเงี้ยครับพันกว่าบาทครับ
อืม
กินว่าเครื่องเดิมประมาณ100-200ได้
อ๋อกินกับเครื่องเดิม100-200เอง
ใช่ครับแต่เราได้กำลัง
เออ
เวลาขึ้นบ่อเราขึ้นไม่ต้อง ไอ้นี่มาก
อืม
เครื่องเก่าผมก็วางเกียร์เรียบเลย เครื่อง FR 200ไอ้เครื่อง CSK อ่ะ ผมก็จับชนเกียร์เรียบเลย
โอ้ อันนี้วิ่งเกียร์อะไรอยู่เนี่ย
อันนี้อยู่เกียร์6ครับ
หก
ทางมันก็ดี
โอ้โหเนี่ยเห็นกระตุกเลยครับ
ใช่ครับ
อืม อืม
ตอนนี้เน้นใช้งานก่อนครับยังไม่ได้เก็บห้องเครื่องเลย ไม่มีงบก่อนครับ
เก็บห้องเครื่องก็หมดอีกเยอะ
ใช่ครับแสบไปข้างหลังผม ตัวเก่าผมโดนแสบกว่า ตัวนั้นแหละครับไอตัว CST เสื้อไอฝาสูบสีแดงนะครับจากเครื่องผม
แต่ก่อนเล่นรุ่นไหนอ่ะ
คันเก้าเหรอครับหรือว่าอะไร
อืม
คันเก้าผมเป็น <coughs> สิ่งไอเทค
สิ่งไอ้ที่
จะเป็นยางพันนะ ซื้อมาเป็นเครื่อง HO 7D ไม่มีโบ
อ๋อ
KHO ช่วงล่างเดิม
ขายออกแล้ว
ผมไปวางเครื่อง JO8 E Com ไม่ใช่เกียร์ฟูลเลอร์
เออ
ไปวางช่วงล่างใหญ่ช่วงล่างชัดเอ็ม
เป็นไง
แล้วก็วิ่งได้พักแล้วสาย แล้วผมก็เลิกไปผมเลิกขับรถไป2 ปีนะ
อืม
จังหวะผมไปเจอคันนี้ผมก็เลย
อันนี้ซื้อรถห้างมาเหรอหรือว่าไง
ผมซื้อรถคันนี้มันเป็นรถเจ้าของอ่ะใช้มา ปีฟ้าครับแล้วทีนี้เขาขายเขาต่อแม่ลูก3
อ๋อ
มิตรมาแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะเป็นเดิมๆเลย เดิมแบบเดิมจ้าเลยครับ2 ไม้เลยครับ
ต่อกระบะใหม่
ใช่ผมมาต่อไม้ขึ้นไปตัวแม่ครับ
อ๋อต่อไม้อีก
ขึ้นไป2 ไม้
อืม
กระบะตัวแม่ทีแรกเท่าตัวลูกเนี่ยครับตัวลูกเนี่ยมาเดิมๆไม่ได้ต่อ ผลแต่มาเดิมเดิมมากเดิมเลยพี่คือเข้าด้านขนส่งไม่มีโดนจับอ่ะ
อืมอันนี้เคยขับเข้าด่านไหม
เลยครับ
เป็นไง
ไปสั่งอยู่บนเลยยังไม่ได้จ่ายเลยครับ ไปสั่งขนส่งเลยครับยังเขาให้ผมไปแก้ไขผมยังไม่ได้ไปเลยครับ
เอาเลย
เมื่อโดนเข้าโตการด้วย
นี่ เอาเราไปแก้ไขอย่างนี้เราขับยังขับได้เหรอ
ครับแต่ต้อง ผมมีใบสั่งไงพี่แต่ผมต้องแก้ไขครับแต่ผมต้องเร่งแก้ไขให้เร็ว
อ๋อโดนอะไรเอาโดนอะไร
หมดเลยครับอะไรแต่งครับ
เนี่ยพวกเนี้ย
ใช่ครับโดนหมดเลย
เขาเขาให้แก้ไขเฉยๆเหรอ
ของคุณ ก็คือ ให้เราแก้ไขมาให้มันเป็นอยู่ในสภาพเดิม
อ๋อ
ก็คือหมดนะ
จะเสียค่าปรับไหม
แล้วก็ไปเสียค่าปรับ
เท่าไหร่
แล้วแต่ครับดุลพินิจของเขา
อ๋อ
เพราะมันมีข้อปรับข้อปรับมันมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
เออ
ทำใจเราชอบรถแต่ง
อืมเนาะ
ใช่
เออ โดนมาแล้วนะขนส่งเล่นนะครับ
โดนเล่นมาแล้วครับไม่ต้องกลัวใบสั่งอยู่ข้างบนอยู่เลย เราชอบรถซิ่ง เราผิดเราก็ยอมรับไปตามสภาพ
อืมใช่อู้ดูเอามากินหน่อยดิ
ว้าวหอม
โอ้
แพงนะครับลูก
เนี่ยลูก15 บาทได้ไหม
ใช่ประมาณตอนนี้
ฮะ
ถ้าหน้าสดก็น่าจะลูกประมาณ10 กว่าบาท น่าจะได้อยู่นะตอนนี้
คนปลูกมะพร้าวนี่รวยเหมือนกันนะเนาะ รวยไหม
ก็เขาเห็นเขาพูดกันนะผมไม่รู้เขาพูดกัน
โอ้ นู่น รถใคร
ไม่รู้จักครับ
ฮะ นู่นน่ะ
นี่รถชุดคุณแผนเลย
ฮะ
คุณแผน
คุณแผนเหรอ
ใช่ครับ สวยดีนะครับ
อืม ถึงแล้วครับหน้างานครับนี่ เอาหัวไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อื แหมได้งานวิ่งแบบนี้ก็ดีตัว เหลือ วันหนึ่งเหลือเยอะเลยครับ นี่ หินแบบไหนไหนเนี่ย นู่นนะ
ที่เรามาคืออันนู้น
ไหนอ๋อนู่นนะ
ใช่ครับอันนี้คือสเล็ก
เอามาทำอะไรหินนี่
อันนี้เอามาทำแบบทำทางเข้าแบบถมดินที่มันเป็นเละๆอย่างเงี้ยครับทำ
อ๋อทำทางเข้า
แล้วค่อยเอาพวกเนี้ยแล้วค่อยเอาพวกเนี้ยไปปิดหน้าอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอาหินฝุ่นไปปิดอีกที
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเสียเกล อู้300แรง8น็อต อู้โซนราชบุรีรถพ่วงนี่โอ้โห โอเคโอเคตรงแล้ว ล็อกลูกเลยนี่ นี่ใส่ตามน้ำหนักนะครับ วิ่งเป็นตัน ครัวนางฟ้า น่าจะเป็นร้านเมียหรือเปล่า โอ้ยปลดลูกก่อนเฮ้ยไม่ใช่ทำอะไร ต่ออะไรหรือเปล่าอ๋อหรือดูท้ายอ๋อครับ น่าจะล็อกท้ายมา นี่หินแบบนี้นะ
ใช่ครับ
เรียกหินอะไรนะหินผุ
หินพุครับ แต่ว่าถ้าซับแถวบ้านผมก็เรียกหินเขียวมันจะออกเขียวๆอะไรเรียก
เนอะ อ๋อเมื่อกี้ล็อกฝาท้ายมา
ใช่ครับลองไปเพราะว่า มันวิ่งไกลแล้วเสี่ยว
เออ ไหนล็อกตรงไหนอ่ะ
เนี่ยครับมัน นิดเดียวเองพี่มันสั้น ผมตัดออกอะมันโยนลงทุนเนี่ย
ไหน อ๋อ
นี่เสีย
ฮะ
เบน
เสียเบนซ์ <laughs> เบนซ์ไหน
เสียเบนซ์ขอเทพ
โอ
เจ้าของรถคันขาวอะพี่เนี่ยเจ้าของที่นี่เลย
้ ครับ โอ
เนี่ย้เสียเบนซ์ นี่เสียเบนซ์100 ล้านอะเยอะเกิน
เสียเบนซ์ 100 ล้าน
เอาซ้ายไปนะ
นะ
เอาซ้ายมา
รู้แต่อยากไปบัวสาย
อ๋อ
เขาข้างที่ปะ
เดี๋ยวพาไปเอามาขายเต็มละ
เขาข้างที่ปะ
เด้
เขาข้างข่าวอยู่บ่อทรายเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ
ตอน้คืน
โลก5 เมตร 8นะครับ แม่ประมาณนัก4 เมตร ยี่หรือเปล่า
เลขเครื่องเลขอยู่เลยนะ ไปดูหินมุกไปยัง ฮะ ไปดูหินมุกไปยัง ไม่ได้ดู เขาว่าพรุ่งนี้คุณทิพย์เปิดแค่บ่าย 2อ่ะ
ใช่เหรอทำไมอ่ะ
ไฟดับ
เอาลูกไปเก็บก่อน